วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับ มันมีอัปเดตใหม่ ตอนเที่ยงคืนพอดี เรามารอลุ้นด้วยกันว่าจะมีอะไร จากที่เห็นนะ ก็น่าจะเป็นเรื่องเฟอร์นิเจอร์ที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปาร์ตี้อันเนี้ยมันจะมีอะไรให้ทำบ้าง ก็มีเค้ก เออ ไม่ต้องฟาร์มนะ อันนี้ของมันจะ drop ลงมาที่เขาบอกกัน คือเอาใจสายอยู่แคมป์ ก็ตัดต้นไม้พอเป็นวิธีฆ่าเวลาไปนิดหน่อยก็พอถึงเวลาก็จะมีพวกสิ่งของอำนวยความสะดวกเงี้ยร่วงลงมา อันนี้เป็นถ่าน เชื้อเพลิง ก็คิดว่าตกแต่งช่วยกันตกแต่งเนี่ยแหละ อ่า อันนี้เป็นเงินละที่ร่วงลงมา เอาไปซื้อของเฟอร์นิเจอร์นะ เป็นร้านค้าพ่อคารี่ อย่างที่เราเห็นใน teaser เมื่อกี้เลยนี่เราก็จะฟาร์มเหรียญอันนี้ไป เพื่อจะไปดูว่ามีอันไหนใหม่บ้าง ไม่แน่ใจว่าอัปเดตรอบนี้จะมีอะไรแปลกๆมาไหม นี่ ข้างล่างคืออันที่แรนะ น่าจะเป็นของใหม่ ไม่แน่ใจ ซื้อไปให้หมด อย่าให้เหลือ หมดยัง อ่า นี่เรากลับฐาน ไปลองวางกันดู วางแบบแม่น วางยาก อือฮึ มา อ่ะ วางไป อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่มันจะสุ่มมาให้นะ ว่าเราจะมีอะไร นี่ได้เรื่อยแล้ว โอ้ อย่าบัง เอ้ย อย่าบัง ไม่ต้องออกไปฟาร์มเลยนะ มันจะมีของมาแจกอย่างเงี้ยแหละ นี่ถังน้ำมัน โอ้ย เดินบังกันทำไม เชื้อเพลิงแบบ แน่นๆ มาวางกันต่อ ตรงมากอืม เออวางไงก็ได้วาง <laughs> บ้านเราเอง อย่าไปซีเรียส วาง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  วางโอเค ถ้าโจรเข้าบ้านนี้ก็คงเข้ามาแล้วแหละ อ่าตกแต่งเพิ่ม เสาอ่า สวยงาม <laughs> อืม อยากให้รู้นะว่า บ้านนี้ใครตกแต่ง อืม นี่เชิงเทียน โต๊ะกินข้าวอืม อันนี้ด้วยใกล้ๆไปหมดอีก อืมอืม ไม้ drop ลงมาแล้ว กันไว้เป็นที่พื้นที่ส่วนตัว ก็วาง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  มีอะไรก็วางวางสวยงามนี่ อันนี้เป็นพายุ ที่จะ drop อ่าเพชรนะ นี่แต่ฟ้าเป็นเพชรลงมา ตอนแรกมีอยู่พันเจ็ดห้าเดี๋ยวดูตอนจบว่าเราจะมีเพชรเท่าไหร่ ก็จะสุ่ม drop ลงมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเราก็ต้องไล่เก็บ ไม่รู้ว่าคนอื่นได้เท่ากันไหมแต่แบบ น่าจะได้เยอะอยู่นะ ไม่ต้องฟาร์มตรงไหนเลยก็เดินไปเล่น รอบๆก็จะมีของ drop ลงมาเงี้ยอยู่ฐาน เข้าบ้าน จริงๆถ้าคนสายตกแต่งแบบสวยๆนะ สบายเลยแต่อันนี้คือมากับใครไม่รู้ไง กดสุ่มมามั่วๆมาลองเล่นดู แต่ชีวิตก็ ดำเนินไปเหมือนเดิมจะมีคนมาบุกบ้าน เราก็ต้องป้องกันฐานให้ดี แต่ของแจกมันเยอะแล้วอะแบบมีปืนลูกซองมีอะไรแบบแน่นแล้วอะของ ลูกกระสุนก็มีไม่จำกัด อ่ะ นี่ อันนี้โอ้ขวานอันเบลอเลย ป้าบป้าบอ่ะทีเดียว ป้าบของดี ฟันทีเดียว ถางป่า ต้นใหญ่นี่ปกติใช้เลื่อยตัดนี่นานอยู่ แต่บางต้นที่วางกับดักมันก็จะตัดไม่ได้ ลองซะหน่อย ไหน เอ้ย เอ้ย นี่ก่อนนี่ก่อน มาคนเดียวไม่มีเพื่อนนี่ก็เหงาเหมือนกันนะ เออเออเออ ฟิสิกส์อยู่ไหน ยิงแค่เห็นกระบอกปืนก็ตายได้ หมดยัง เออยังยังยังเออหลบหลบหลบ อ่ะวิ่ง speed ซะหน่อย ไม่แน่ใจว่าเพชรอะจะได้หรือเปล่าในนี้นะ เพราะเป็นกิจกรรมพิเศษ แต่คิดว่าไม่มีหรอก แต่เราก็มาฟาร์มเล่นฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ นี่มันจะมีพายุเพชรมาอีกแล้ว เดี๋ยวกลับไปเอาที่บ้าน ใจเย็น เคลียร์ หมด เออ หมดแล้ว เห็นไหม ไม่มีกล่องเพชร นี่พายุเพชรมาอีกแล้ว เนี่ยเราได้เพชรเยอะมากเลยนะ อยากให้ทุกคนได้มาเล่นกัน จริงมันอยู่แค่ชั่วโมงกว่าๆเอง ตอนนี้เพื่อนก็ออกจะหมดตี้แล้ว อ่า หมดเวลา ตอนนี้เราก็มีเพชร หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชร เป็นที่เรียบร้อย สำหรับการอัปเดตวันนี้ ได้มา สี่สิบห้า เม็ดใช่ไหม ใช่ น่าจะใช่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ